ดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะอ่ะวันนี้เรามาอยู่กันสูตรหวยฮานอยนะคะ ในวันที่ 20 นะคะเนาะ ขออภัยนะคะ หายไป1วันนะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราจะมาเริ่มกันในวันนี้นะคะ กับฮานอยนะคะ3นอยในวิดีโอเดียวนี้นะคะเนาะ ผลเมื่อวานนะคะ ออกกันที่224ข้างล่าง84นะคะเนาะ วันนี้แอดจะมาเริ่ม ชุดนี้ให้กันเลยนะคะ กับฮานอยพิเศษนะคะเนาะ อ่ะชุดแรกนะคะ43นะคะ44นะคะ45นะคะ และ48นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ49นะคะ40นะคะ30นะคะ50และ80นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ83นะคะ85นะคะ88นะคะเนาะ ท่านใดชอบเบิ้ลๆติดไปเลยนะคะ55 33นะคะ เนาะ และ99นะคะ อันนี้จะเป็นเลขในโซนนะคะเนาะ และ44เนาะ อ่ะอยู่ด้านบนนะคะ เป็นเลขตัวเดิมนะคะเนาะวันนี้นะคะ เด่นนะคะ อ่ะ เห็นที่จะเด่นอยู่จะเป็นอยู่ที่8นะคะ รอง4นะคะเนาะ เด่น8รอง4นะคะวันนี้ ชุดแรกเด่นนะคะ45นะคะ43นะคะ49นะคะ83นะคะและ85นะคะเนาะ เบิ้ลเบิ้ล ถ้าชอบนะคะ จะอยู่ที่55นะคะและ33นะคะเนาะ มาดู ชุดฮานอยปกติบ้างนะคะ ฮานอยปกติชุดแรกนะคะจะอยู่ที่06 07 02 01นะคะ โซนต่อมานะคะ08นะคะ อันนี้เป็นในชุดนะคะอ่ะโซนต่อมานะคะ74 76นะคะ72 71นะคะ โซนต่อมานะคะ58 56อันนี้จะเป็นในโซนนะคะและ62นะคะ โซนต่อมานะคะ91 96และ97นะคะ นี่จะเป็นในโซนท่านใดชอบเบิ้ลๆติดไปนะคะ22เนาะ นะคะ และ21นะคะ อ่ะในชุดนี้จะเด่นนะคะอยู่ที่7รอง6นะคะ เด่น7รอง6จริงๆแอดอยากจะเลือกที่9นะคะเนาะแต่ว่าในสูตรมันไม่มีนะคะมาเริ่มเลยนะคะเด่น7รอง6ชุดแรกนะคะ อ่ะเด่น7รอง6นะคะ ชุดแรกนะคะ76นะคะ74นะคะ56นะคะ70นะคะ72 1 2 3 4 5นะคะอ่ะนะคะ นี้เป็นในชุดนะคะเนาะ โซนต่อมานะคะมาดู VIP นะคะ ฮานอย VIP นะคะ อ่ะ ฮานอย VIP ชุดแรกนะคะ20นะคะ21นะคะ22นะคะ26และ29นะคะโซนต่อมานะคะ91นะคะ96นะคะ แม่ทำงานอยู่ 96และ99นะคะเนาะโซนต่อมานะคะ11นะคะ16นะคะ อ่ะ ท่านใดชอบเบิ้ลติดไปนะ88นะคะ นะคะ และ99เนาะเป็นเบิ้ลนะคะเนาะ เด่นนะคะวันนี้จะเด่นอยู่ที่1นะคะ ลอง อ่ะ มีแนวโน้มเนาะจะมาเบิ้ลนะคะในโซน VIP นะคะเนาะจะโซนเบิ้ลอยู่นิดนึงนะคะเนาะอ่ะขอลองกันอยู่ที่9นะคะเนาะ เด่น1ลอง9นะคะ ชุดแรกที่เลือกคือ11นะคะ22นะคะ26นะคะ29นะคะ และ99นะคะ1 2 3 4 5เนาะอ่ะวันนี้แอดเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจกันนะคะเนาะวันนี้ฮานอย VIP ปกติและพิเศษแอดคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ อ่ะเย็นนี้เรามาลุ้นกันนะคะเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ